อะไรนะ กุ้งแม่น้ำไม่อั้นในราคา สองร้อยสิบเก้า บาท วันนี้มากินโซกริลสาขาหัวหมากรามคำแหงชั้น G หัวหมากทาวน์เซ็นเตอร์ ความเจ๋งคือเขาเป็นทั้งปิ้งย่างแล้วก็ชาบูในที่เดียวกัน แถมมีเมนูให้เลือกอย่างเยอะ แต่พระเอกของวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกุ้งแม่น้ำ ตั้งแต่วันนี้ถึง ห้า พฤศจิกายน หกแปด เสิร์ฟแบบไม่อั้นตั้งแต่ราคา สองร้อยสิบเก้า บาท จากปกติต้องกินโกบุฟเฟ่สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะ คุ้มแบบนี้ต้องรีบมา ลายอาหารโซกิลเขาอย่างแน่น ทั้งเนื้อ ทั้งหมู ซีฟู้ด ลูกชิ้น ผักสด น้ำจิ้มมีทั้งหมด แปด อย่าง แค่ราคาเริ่มต้นก็มีของทอด ของทานเล่น ให้ตักได้แบบไม่อั้น ขนมจีนเขียวหวาน แกงกะหรี่ ข้าวผัด ยำรวมมิตร ติ่มซำ ทะเลถัง สปาเกตตี้ พิซซ่า แต่ถ้าอยากจัดเต็มทั้งเนื้อวัว ทั้งซีฟู้ด ต้องโกบุฟเฟ่สองเก้าเก้า เพิ่มเมนูพรีเมียมมาโคตรเยอะ ทั้งหมดนี้กินได้ในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที น้ำ refill บวก สามสิบเก้า บาท มีทั้งสลัดชี่ น้ำผลไม้ น้ำอัดลม โปรโมชั่นนี้มีที่โซกิลทุกสาขา ใกล้ที่ไหนมุ่งไปที่นั่นเลย